สวัสดีครับ ในฐานะที่เราเป็นลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ เรามีความจำเป็นที่จะต้องรู้จักบทบาทและหน้าที่ของลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ เรามาดูบทบาทภารกิจหน้าที่ของลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ คำถามแรกที่เราน่าที่จะถามพวกเราก็คือเราอยู่ในสถานภาพอะไร เพราะสถานภาพเนี่ยมันจะเป็นตัวกำหนดบทบาทภารกิจหน้าที่ เราอยู่ในสถานภาพของการเป็นนักเรียน อยู่ในสถานภาพของการเป็นลูกเสือ เราก็ต้องปฏิบัติ ประพฤติปฏิบัติ มันจะบอกหน้าที่ของเราในตัวของมันอยู่แล้ว ว่าเราจะต้องทำอะไร องค์ประกอบของการเป็นลูกเสือ เราสังเกตว่าตั้งแต่อุดมการณ์ผู้กำกับลูกเสือกิจกรรมและการบริหาร ลูกเสือคือส่วนหนึ่ง องค์ประกอบสำคัญของการที่จะทำให้กิจการลูกเสือนั้นเจริญก้าวหน้า เพราะฉะนั้นเรามีความสำคัญในองค์ประกอบของลูกเสือเหล่านี้ ในวัตถุประสงค์นะมาตราแปดของกิจการลูกเสือก็เพื่อพัฒนาลูกเสือทางด้านร่างกาย สติปัญญาจิตใจศีลธรรมให้เป็นพลเมืองดีมีความรับผิดชอบ และก็ช่วยเหลือผู้อื่น แนวทางในการฝึกอบรมไม่ว่าจะเป็นการสังเกตจดจำเชื่อฟังพึ่งตนเองนะให้มีนิสัยที่ซื่อสัตย์มีระเบียบเห็นอกเห็นใจผู้อื่น รู้จักบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์นะฝึกฝนทำกิจกรรมและรักษาจารีตประเพณีตามแนวทางตรงนี้ คือแนวทางในการฝึกอบรมพวกเราครับ ในฐานะที่เราเป็นลูกเสือเรามีบทบาทหน้าที่อะไร เราลองถามตนเองว่าเรามีบทบาทหน้าที่อะไร เรามาดูครับคำว่าบทบาทเนี่ยมันจะมีอยู่สองคำ คือคำว่าภารกิจแล้วก็คำว่าหน้าที่ ภารกิจ มันเป็นสิ่งที่หนักครับ เป็นเรื่องของความรับผิดชอบ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านร่างกาย Physical Development ต้องพัฒนาร่างกาย Spiritual Development ก็คือจิตใจหรืออุดมการณ์ Intelligent Development ทางสติปัญญา ไอ คิว Personal Relationship นี่ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล Community Relationship นี่ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างชุมชน Social Relationship นี่ก็คือความสัมพันธ์กับสังคม Environment Responsibility อันนี้ก็คือความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม Establish หรือ Value ค่านิยม หรือเราจะพูดง่ายๆว่าภารกิจของเรา เรามีภารกิจทางด้านที่จะต้องดูแลพัฒนาตนเองทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และก็จิตใจ นี่ก็คือภารกิจ ง่ายๆใหญ่ๆที่เราจะต้อง ทำ มันเป็นสิ่งที่หนัก ที่จะต้องดูแลร่างกาย อารมณ์ของเราให้ดี อยู่ตลอดสังคม อยู่กับสังคมเขาให้ได้ และจิตใจต้องพัฒนาจิตใจของตนเองให้สูงยิ่งขึ้น เรามาดูคำว่าหน้าที่ครับ ในหน้าที่ของเรา เรามีหน้าที่ที่จะต้องพัฒนาตนเองให้เป็นคนดี ให้เห็นคุณค่าของตนเอง ให้ค้นพบศักยภาพของตัวเองว่าเรามีศักยภาพอะไรจะได้ใช้ศักยภาพของตนเองได้อย่างถูกต้อง หน้าที่ของลูกเสือมีอยู่สามประการใหญ่ๆครับ อันที่หนึ่งหน้าที่ในการพัฒนาตนเอง เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องพัฒนาตนเอง อยู่ตลอดเวลา นะไม่ใช่คนที่อยู่นิ่ง พัฒนาตนมีหน้าที่ ที่จะต้องช่วยเหลือผู้อื่น เนี่ยในกฎและคำปฏิญาณก็ชัดเจนอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว และ ความ รับผิดชอบต่องานหรือหน้าที่ของตนเอง เรามีงาน เรามีหน้าที่ที่จะต้องทำอะไร เราก็ทำภารกิจหน้าที่ของตนเองให้ดีนี่คือหน้าที่ของลูกเสือใหญ่ๆ สามประการ ในการพัฒนาตนเอง เรามาดูก่อนการที่สำคัญ ว่าเราจะพัฒนาตนเองได้อย่างไรอันที่หนึ่งเลยเราจำเป็นที่จะต้องมีเป้าหมาย เป้าหมายของผู้ที่เป็นลูกเสือ ต้องเข้าใจซะก่อนว่าตาม ที่ล้นเกล้ารัชกาลที่หกที่เขียนไว้ใน เทศนาเสือป่า หรือตามที่ บี พี ต้องการ เป้าหมายของเราเราจะต้องทำชีวิตของเรานั้นให้มันพ้นจากอบายมุขให้ได้ ไม่ว่าจะ เป็นการคบมิตรชั่วเที่ยวกลางคืนดูการละเล่นติดยาเสพติด ติดมหรสพ การพนันต่างๆเนี่ยเป้าหมายพาชีวิตของตนเองให้พ้นจากที่เราเรียกกันว่าเป็น โลกี หรือทางต่ำทางเสื่อม พัฒนาสู่การเป็นกัลยาณชน เป็นคนดีให้ได้ไม่เป็นปุถุชน พัฒนาตนเอง ให้มันเป็นกัลยาณชน หรือสูงสุดกลายเป็นอริยชนให้ได้ มีเป้าหมายที่ชัดเจนที่จะต้องพัฒนาตนเองให้พ้นจากความเกียจคร้าน ให้พ้นจากอบายมุขเนี่ยเป้าหมายของของคนที่เป็นลูกเสือต้องชัดเจนอย่างนี้ ว่าจะต้องพัฒนาตนเองให้เป็นอริยชนให้ได้ การรู้หน้าที่ว่าหน้าที่ของเราคือ การเรียน อย่าให้คนอื่นเข้ามาตำหนิติฉินว่าเราทำหน้าที่ของตนเองได้ไม่ดี ต้องเรียนให้มาก ให้มากกว่าคนอื่น ทำหน้าที่ของตนเองไม่ให้บกพร่อง นั่นคือหน้าที่ ภารกิจหน้าที่ อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องเป็นคนที่ใจกตัญญูคือรู้คุณ ไม่ว่าจะเป็นชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ รู้คุณชาติของเราใจกตัญญูว่าเราได้หายใจ เอาออกซิเจนในประเทศไทย เราได้กิน เราได้ใช้ชีวิตบนพื้นแผ่นดินไทย เพราะฉะนั้นจะต้องมีความกตัญญูบนพื้นแผ่นดินนี้ และรู้คุณชาติ ต้องมี การสำนึกรู้ในบุญคุณ ไม่ว่าจะเป็นสถาบัน ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เนี่ยมีการรู้ภารกิจ รู้เป้าหมาย มีใจกตัญญู นี่ก็คือเราจะต้องพัฒนาตนเอง ให้เป็นคนที่ ดีมีคุณค่าได้โดยการทำหน้าที่ของตนเอง หน้าที่ของลูกเสือ ใหญ่ๆมีอยู่สามประการครับ พัฒนาตนเองเมื่อสักครู่ได้พูดไปบ้างแล้ว ช่วยเหลือผู้อื่นและ หน้าที่ความรับผิดชอบต่อหน้าที่การงาน ข้อคิด หัวโขน โอ้โห ย อันหัวโขนเขามีไว้ใส่ครอบหัว มิใช่ตัวเราจริงจังดังที่เห็น เขามีบทกำหนดไว้ แสดงเป็น เมื่อเลิกเล่นอย่าลงผิดคิดว่า เรา สวัสดีครับ